พี่น้องหมู่เจ้าฮู้จักหมอลำคนนี้ข้อยเชื่อว่าหลายๆคนต้องฮู้จักว่าเพิ่นกำลังดังมาแรงในช่วงนี้ก็คือหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือจ้า
ข้อยบ่ เพราะ และ นี่
และหมอลำผู้หญิงที่ลำคู่เพิ่นอยู่นั่นก็คือหมอลำอ้อมสุนิสาเสียงเลไลจ้าพี่น้อง
นั่น หมอ เป็นหยัง
มื้อนี้คือได้พาหมู่เจ้ามาเบิ่งหมอลำว่าติ
ข้อย เรื่องของเรื่อง
มันก็มีอยู่ว่ายายเฒ่าข้อยอายุเก้าสิบสองเพิ่นน่ะมักหมอลำคู่นี้คักข้อยน่ะเอาโทรศัพท์สัมผัสได้เอาไปไว้ให้เลาได้เบิ่งหมอลำตอนแรกก็ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งหมอลำอยู่เบิดมื้อเบิดหมอลำคู่ใดเพิ่นก็บ่เบิ่งเบิ่งแต่อภินันท์น้อยอ้อมสุนิสาบอกว่าคู่นี้จังใดมาลำเข้ากันดีและมื้อนี้มีโอกาสดีหมอลำเพิ่นก็มาเล่นอยู่ใกล้บ้านว่าใกล้ก็บ่ใกล้ปานใดดอกจ้าประมาณเกือบสี่สิบกว่ากิโลลูกๆหลานๆเลยได้ถามเลาว่าอยากไปเบิ่งบ่ถ้าอยากไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลาก็ฟ้าวตอบตกลงทันทีเลยจ้าพอแต่มาฮอดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยนั่งยิ้มมุยมุยอยู่ข้อยก็เลยถามว่าอยากเข้าไปหาเพิ่นบ่เดี๋ยวสิพาเข้าไปเลาก็เลยบอกว่าก็อยากไปอยู่นั่นแล้วมาฮอดปานนี้แล้วก็อยากเห็นใกล้ๆอยู่ละเนาะพี่น้องหมู่เจ้าเชื่อบ่ว่าเลาฮู้จักเบิดพู้นเด้จ้าว่าหมอลำผู้นี้ชื่อหยังหมอแคนของหมอลำผู้ชายชื่อหยังหมอแคนของหมอลำผู้หญิงชื่อหยังฮู้จักฮอดแม่ของน้องอ้อมสุนิสาพู้นเด้จ้าพี่น้องอ๋ออ๋ออ๋อข้อยลืมบอกพี่น้องไปคลิปนี้ข้อยถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาประมาณช่วงนี้ล่ะจ้าพี่น้องเป็นช่วงบุญบั้งไฟนั่นแหมจ้าข้อยเพิ่งได้มีโอกาสมาตัดคลิปเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันจ้าตอนนี้ก็เป็นตอนที่ข้อยพายายไปหลังเวทีหาหมอลำอภินันท์น้อยพอแต่เพิ่นฮู้ว่ายายเก้าสิบสองปีซึ่งเป็น
ยาย อายุ ปี จ้ะ แบบ ว่า พอ แต่ นั่ง เว็น เที่ยว กับ เพิ่น คัก หมอ ถาม จ้ะ ลูก ก็ เบิ่ง นั่ง ว่า หยัง เขา หมอ
เอฟ ซี เขามาหาอยู่หลังเวทีบ่าวหมอลำอภินันท์เพิ่นก็ฟ้าวลงจากเวทีมาหาคุณยายเลยจ้าฟ้าวหาเก้าอี้มาให้นั่งก็ถามสารทุกข์สุขดิบคุณยายถามว่าคุณยายอายุจักปีครับยายก็ตอบไปว่าเก้าสิบสองปีคุณยายคือแข็งแรงแท้เสียงเพิ่นว่าแล้วก็ถามว่าหูเด้ได้ยินชัดแจ๋วบ่สายตามองเห็นชัดเจนบ่ครับคุณยายคุณยายของเฮาก็ตอบไปว่ามองเห็นชัดเจนหูก็ได้ยินชัดแจ๋วก็ปวดแน่แต่ขานี่ละลาเอ้ยพอแต่เว้าจบส่ำนั้นละจังได๋ล่ะวะเห็นแต่จกกระเป๋าเงินบุยบุยเอาเอาบาดนี้เบิดแท้ๆเงินผู้เฒ่าเดือนนี้
เพิ่น แล้ว แล้ว มอง เลาว่า เห็น เอา
<laughs> ความสุขของเราเนาะจ้า
สาธุสาธุ อายุมั่นขวัญยืนเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง อยู่เป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานไปดนดน ได้เพิ่งได้แย้งตัวเนาะ หอมอีกจักบาท
อ้าวบัดนี้พี่น้องพ่อหอมปากหอมถึกใจเพิ่นคักหมอลำอภินันท์ก็ขอตัวไปลำเทิงเวทีก่อน
ฟ้อน คอ จ้า เพิ่น ขึ้น แล้วบัดนี้
เพิ่นก็ได้ไปบอกหมอลำสุนิสาว่าคุณยายอายุเก้าสิบสองปีเป็น
ว่า ที่
เอฟ ซี เพิ่นมาหาอยู่หลังเวทีพอแต่ขึ้นไปบอกเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้องหมอลำสุนิสาก็ฟ้าวลงมาจากเวทีฟ้าวย่างเข้ามาหาคุณยายเลยมาฮอดเพิ่นก็ดีดีเป็นกันเองคักจ้าก็ถามสุขภาพถามว่าอายุเท่าใดยายมาจากบ้านใดเดินทางมาไกลบ่ก็ถามไถ่ดีดีจ้านี่แหละเนาะจ้าพี่น้องสัมพอมีแต่คนมักเพิ่นหลายหมอลำคู่นี้กำลังมาแฮงในช่วงนี้เลยเด้อจ้าขวัญใจ
พอ จ้า เพิ่น หมอ
เอฟ ซี รุ่นมีเงินเดือนนี่ล่ะจ้าพี่น้องเฮ้เว้าหยอกจ้าเว้าหยอกมีทุกรุ่ ทุกวัยเด้อจ้า เอฟ ซี ของเพิ่น ข่อยนี่ก็มักคือกันจ้า นี่ก็เป็นแม่ของน้องอ้อมสุนิสาจ้า ก็มาถามไถ่สุขภาพยายยายแข็งแรงดี
ยาย
เพิ่นก็สะออนว่าซั่นจ้าพี่น้อง
ดี พอแต่ส่ำนั้นล่ะ
เห็นแต่ได้ยินเสียงถามว่า
หมอแคนโจอยู่ไส
หมอแคนของหมอลำน้องอ้อมสุนิสาแหมจ้า เพิ่นก็ไปเอิ้นมาให้จ้าพี่น้อง
จ้ะ พอแต่เอิ้นมา
จกอีกแล้วจกอีกแล้ว เบิดแท้ๆเงินเดือนเดือนนี้ยามหลานขอน่ะนะ
บัด
มีแต่จ่มกับจ่ม บัดยามนี้ฟ้าวจกไว้บ่ค้าน ข่อยละมาสะออนคุณยายหลายพี่น้อง
ความสุขของเลาเนาะ
เห็นหมอแคนโจแล้วบ่แล้ว
อยากเห็นหมอแคนรักอีก
เพิ่นเป่าแคนอยู่เทิงฮ้านปานใดเพิ่นก็ได้ลงมาหาจ้าพี่น้อง
เพิ่น
คันเห็นบ่ครบคนมื้อนี้ข่อยว่าคือสิบ่กลับบ้าน พอแต่หมอแคนลักมาแล้ว สูตรเก่าแล้วบัดนี้พี่น้อง ใบหาเงินในถุงเสีย
เอ้
บ่แม่นห่อมาหลายอยู่บ่น้อนี่เนาะยังบ่น้อยังบ่น้อหาเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง
ย ยัง
จกมาให้คือเก่าล่ะจ้า ปกติคุณยายให้เงินหมอแคนแล้ว เพิ่นก็ขอหอมตามสเต็ปคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง
แล้ว
แต่บัดนี้หมอแคนรักเพิ่นบัดว่าหอมลูกแล้วลูกสิขอหอมคุณยายคืนเด้บัดนี้
ลูก โอ๊ย
จั่งแม่นข่อยเห็น จั่งแม่นน่าฮักหลายพี่หมอลำก็เป็นกันเองเอฟ
พี่ กับ
ซี บ่แม่นว่าเป็นกันเองแต่กับยายเฒ่าคนเดียวเด้จ้าพี่น้องพ่อแม่แม่
เป็น พ่อ
เอฟ ซี มาหาเพิ่นหลายๆ เพิ่นก็เป็นกันเองน่าฮักน่าฮักทุกคนจ้าพี่น้อง
ไป
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เอ็นดูคุณยายทุมวัย
เออ
เก้าสิบสอง ปี บ้านนาล้อม จังหวัดหนองบัวลำภูคนนี้ สมกับยายเราติดตามมาโดนพี่น้อง เห็นโตจริงเลาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ข่อยเบิ่งแล้วคือสิต่ออายุได้อีกจักห้าร้อยปีพู้นน่ะจ้าพี่น้องแต่เห็นครบซุคนแล้วก็ชวนเลากลับบ้านซะแล้วพี่น้องแนวว่าผู้เฒ่าเนาะข่อยก็ย้านเลาเมื่อย
ไป พอ ข้อย ก็แนว
มีการบอกเฮาว่าย่างผ่านไปทางหน้าฮ้านแหน่ไปเบิ่งหน้าฮ้านใกล้ๆว่าซั่นพามาละจ้าพี่น้องขัดใจเลยจ้าว่าแต่บ่เมื่อยหลานผู้นี้ก็พาไปได้เบิด
พา อยาก ข้อยก็ บ่ ว่า
แต่ว่าป้าข่อยนั่นพี่น้องหมู่เจ้าละเบิ่งแหน่ว่าแม่นยายข่อยม่วนแล้วข่อยยายใส่แว่นนี่แหม
จ้ะ ข้อย ป้า ฮอด
แต่บ่สนใจเอาแม่พี่น้องเอ้ยมาหาเต้นอยู่หน้าฮ้านพี่พี่น้อง
เพี้ย เลาก็มักของเลาคือกันเนาะ
เอาเอาเอาคักๆเอาให้มันเต็มที่ไปเลยจ้าและจ้าพี่น้อง
นี่
ความเป็นอีสานบ้านเฮา
ไปไสมาไส
ก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสความม่วนความซื่นยามม่วนก็ม่วนเฮ็ดก็เฮ็ดคือกันล่ะจ้า
มีแต่ ยาม
เว้าแล้วข่อยสิกลับบ้าน เอาทิปไปให้น้องๆหมอลำจักหน่อยก่อนก็ได้ไปบอกเพิ่นว่า
แล้ว สิพา
คุณยายกลับแล้วเด้อ เพิ่นก็ประกาศใส่ไมค์พร้อมพู้นเด้คุณคุณยาย
ขอบ
เอฟ ซีอายุ
อายุ
เก้าสิบสอง ปีนาล้อมเดินทางปลอดภัยนะคะ
บ้าน ให้
ข่อยเห็นคลิปนี้ยามใดก็มีความสุขจ้าพี่น้องอยากลงคลิปนี้เบิ่งจ้า
ข้อย ก็เลย เก็บไว้